สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช็อปสวยๆของยีลีนะครับ วันนี้ผมมาที่ ช็อปลีนะครับที่รัตนาธิเบศร์นะครับ วันนี้มีอะไรพิเศษกันบ้างที่ช็อปรัตนาธิเบศร์เดี๋ยวผมจะ present ให้ฟังตรงนี้เลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับ เห็นป้ายสวยๆตรงนี้นะครับ เป็นรายการ2แถม1นะครับ เมื่อซื้อสินค้า 2 ชิ้นแล้วนะครับ จะแถม สินค้าอีก 1 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นเสื้อยืดนะครับเดี๋ยวว่าจะเป็นรุ่นไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องมาลองสอบถามทางพนักงานว่า เป็นรุ่นไหนกันบ้างนะครับ ก็ซื้อช็อปตามอัธยาศัยเลยนะครับ ทีนี้อีกด้านหนึ่งนะครับของผมนี่มีป้ายใหญ่มากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับกางเกงสวยๆนะครับทันสมัยมากนะครับ ยังอยู่ในเทรนด์อยู่ในรุ่นอยู่เลยนะครับ ที่ยังออกจะเป็นรุ่นใหม่อยู่นะครับนำมาลด 30% เฉพาะรุ่นตรงนี้นะครับ ก็ทั้งแถบนี้เลยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็มาซื้อได้นะครับที่ช็อปที่รัตนาธิเบศร์นะครับ พิเศษเลยนะครับวันนี้นะครับ แล้วอีกอันนึงนะครับ ผมอยากจะโปรโมทนะครับ สิ่งที่อยู่ในร้านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นเสื้อผ้าของผู้ชายนะครับนี่ผู้ชายนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือผมนี่ตลอดทั้งแถบนี้เลยนะฮะเขาจะแบ่งโซนกันเลยนะครับแล้วแบ่งสีกันด้วยนะครับจัดสี match กันค่อนข้างได้สวยมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงจะอยู่ทางด้านนี้นะครับนี่นะครับ มาอยู่ทางด้านนี้เลยนะครับ สวยนะครับเขาก็จะจับ match โทนสีนะครับ ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะครับ วันนี้ ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดานะครับ ตอนนี้ก็จะมีรายการ2แถม1แต่พิเศษนะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์จะมีรายการ 2 ชิ้นลด 20% ใครอยากได้แถมก็มาวันธรรมดา ใครอยากได้ 2 ชิ้น 20 ก็มาวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ นะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณแถวนี้นะครับ รัตนาธิเบศร์หรือละแวกใกล้เคียงนะครับ ก็มาแวะชมกันได้นะครับ ที่ช็อปรัตนาธิเบศร์เชิญชวนแล้วนะครับ พนักงานที่นี่เขาน่ารักทุกคนเลยนะครับ พร้อมที่จะให้บริการทุกคนนะครับ วันนี้ผมขอ present ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันที่ช็อปหน้าช็อปอื่นนะ สวัสดีครับ
ถ่ายด้วยใช่ไหมตอนนี้?